จังหวัดเชียงใหม่ค่ะทางด้านชลประทานเชียงใหม่มั่นใจการบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝนปี 2568 โดยเฉพาะการป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดฤดูฝนนี้เลยค่ะ นายเกื้อกูลมานะสัมพันธ์สกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ค่ะได้เปิดเผยว่าสถานการณ์น้ำฝนสะสมในจังหวัดเชียงใหม่อยู่ที่ 494.40 มิลลิเมตรซึ่งสูงกว่าค่าปกติถึง77%และจากการที่ฝนตกหนักในช่วงเดือนพฤษภาคมทำให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนและอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเขื่อนแม่งะสมบูรณ์ชนและเขื่อนแม่กวงอุดมธารารวมถึงอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 13 แห่งมีปริมาณน้ำเพียงพออยู่ในเกณฑ์ที่ดีและสูงกว่าปีที่ผ่านมาโครงการชลประทานเชียงใหม่ค่ะจึงเร่งระบายน้ำออกจากอ่างเก็บน้ำขนาดกลางเฉลี่ยวันละ 210,000 ลูกบาศก์เมตรเพื่อรองรับปริมาณน้ำหลากจากพื้นที่ต้นน้ำและลดความเสี่ยงน้ำท่วมในเขตเมืองและพื้นที่ชุมชนค่ะ
ทางผู้อำนวยการโครงการชลประทานเชียงใหม่ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าฤดูฝนปีนี้มาเร็วกว่าปกติค่ะและมีแนวโน้มปริมาณฝนมากกว่าค่าเฉลี่ยโดยกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าอาจมีพายุเข้ามา 1-2 ลูกในช่วงเดือนสิงหาคมถึงตุลาคมและปรากฏการณ์ลานิญาอาจกลับมาในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งจะส่งผลให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นเพื่อรับมือกับสถานการณ์ดังกล่าวค่ะทางโครงการชลประทานเชียงใหม่ร่วมกับสำนักงานชลประทานที่ 1 ได้เตรียมความพร้อมการรับมือฤดูฝนปี 2568 เพื่อบริหารจัดการน้ำและป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพตลอดฤดูฝนนี้และยังฝากถึงประชาชนชาวเชียงใหม่สามารถติดตามข่าวสารจากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปฟังเสียงผอ.โครงการชลประทานเชียงใหม่ค่ะ
หนึ่งก็คือในเรื่องของประชาชนสามารถช่วยกันแจ้งข่าวสารนะครับผ่านทางเพจผ่านทางไลน์ต่างๆเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้ส่วนราชการต่างๆเนี่ยได้รับรู้และเข้าไปแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีและสิ่งที่สำคัญก็คือหากมีการเข้าไปในเรื่องของการขุดลอกเปิดทางน้ำขอความร่วมมืออย่างเช่นมันอาจจะมีในส่วนของการปิดจราจรการปิดอะไรต่างๆเนี่ยก็ขอความร่วมมือในการที่ว่าอาจจะไม่สะดวกสบายก็ขอให้ท่าน ตระหนักว่าสิ่งที่กำลังเข้าไปดำเนินการในการที่จะขุดลอกเปิดทางน้ำหรือว่าเข้าไป กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำนั้นน่ะมันเป็นงานที่จำเป็นเนี่ยในการที่จะเราเตรียมการเพื่อรองรับอุทกภัยในการระบายน้ำครับ